เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้มองในส่วนของทิศทางของค่าเงินบาทนะคะ ที่ช่วงเช้าอาจจะเห็นการ ดีดกลับขึ้นมาหรือว่าอ่อนค่าลงมาหลังจากไปแตะระดับ สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเมื่อวานนี้ ทั้งนี้เนี่ยก็มองว่าในส่วนของตัวดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่กลับมาอิงทางบวกอีกครั้งเนี่ยก็ทำให้เห็นค่าเงินบาทเนี่ยชะลอการแข็งค่า อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยคงยังต้องติดตาม ดูความคืบหน้ากันต่อแม้ว่า ล่าสุดในส่วนของความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้านสหรัฐเนี่ยเมื่อคืนรายงานออกมาปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการเอาไว้ว่าจะออกมาทรงตัวที่ระดับ ห้าสิบสาม จุดในเดือน สิงสิงหาคม ขณะที่ในส่วนของการพุ่งขึ้นของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเองจากการที่มีแนวทางแก้ไขวิกฤตยูเครนออกมาหลังการเจรจาสี่ฝ่ายที่เกิดขึ้นแม้ว่ายังต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อว่าจะมี แนวทางที่เป็นรูปธรรมออกมาเช่นไรก็ทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่หนุนดัชนีดอลลาร์สหรัฐดีดตัวขึ้นมาแต่ก็ยังจำกัดแถวๆไฮเดิมที่ทำไว้ในช่วงสัปดาห์ก่อน คงต้องจับตาดูกันต่อในเรื่องของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยอื่นๆในสัปดาห์นี้รวมถึงในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐซึ่งก็ยังดูมีความไม่แน่นอนว่าจะออกมาเป็น ในทิศทางที่เป็นบวกตามที่คาดการณ์มากน้อยแค่ไหน นอกจาก นอกจากนี้ในส่วนของการประชุมรายงานการประชุมเฟดแล้วก็ในเรื่องของการประชุมธนาคารกลางโลกในสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่นักลงทุนยังรอจับตาความชัดเจนว่าจะมีสัญญาณเกี่ยวกับเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อใดออกมาหรือเปล่าทำให้ มองว่าในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยยังมีการดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างจำกัดจึงมองว่า ในส่วนของค่าเงินบาทเองก็ไม่น่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างแรงขณะที่ในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจเองเนี่ย ก็ในส่วนของสภาพัฒน์เองได้มีการปรับลดกรอบ จี ดี พี ของไทยปีนี้ลงมาที่ระดับ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มองว่าตลาดก็ยังคาดหวังในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปีหน้าอยู่เหมือนกัน ทำให้ยังมองว่าในเรื่องของ โฟลว์ ที่จะไหลเข้ามาในตลาดบ้านเราในระยะกลางก็ยังอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกแม้ว่าช่วงสั้นๆเองเนี่ยจะเห็น การไหลออก จากตลาดตราสารหนี้แล้วก็ตลาดหุ้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อวานนี้เองเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็กลับมาซื้อสุทธิในตลาดตราสารหนี้ประมาณ สองพัน สิบเก้า ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นเองเนี่ยแรงขายก็ ยังดูเหมือนว่าไม่ได้มากนักก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าพันล้านบาท จึงมองว่าในส่วนของ ยู เอส ดี ยู สิบสี่ เองเนี่ยแม้ว่ามีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นได้บ้างแต่ยังไม่น่าจะกลับไปยืนระดับ สามสิบสอง บาท ในระยะสั้นแล้วก็ค่าเงินบาทเองเนี่ยการดีดกลับขึ้นมายังน่าจะติดแถวระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ยังมีโอกาสค่อนข้างมากเหมือนกันที่จะแข็งค่ากลับเข้าใกล้สถิติที่ทำไว้บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นวันนี้ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำให้รอเข้า เปิดสถานะ short ยู เอส ดี ยู สิบสี่ ใหม่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาทหรือว่าเหนือกว่าโดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นทะลุเหนือระดับ สามสิบสองจุดศูนย์สอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์